หลังจากที่ครูพลอยมาสอนวันนี้นะคะครูพลอยทราบเลยว่ายังมีผู้ประกอบการหลายต่อหลายท่านค่ะ ที่ยังเข้าใจว่าการทำคอนเทนต์นั้น มันยากอยู่อ่ะโอเคครูพลอยเข้าใจทีนี้ จากที่คุณบอกว่ายากเรามาทำให้มันง่ายกันค่ะ เริ่มจากค่ะให้คุณไปทำความเข้าใจสินค้าของคุณแล้ว list มาสัก 20 ข้อสำหรับปัญหาหรือ pain point ที่ลูกค้าจะต้องซื้อสินค้าของคุณ ยกตัวอย่างเป็นเคสวันนี้เลยละกันค่ะ ผู้ประกอบการจำหน่ายเครื่องกรองน้ำแล้วบอกว่า โอ้โหครูพลอยคอนเทนต์ยากมาก ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไปต่อไม่ถูก โอ้โห เรียนมาเยอะมาก โอเคครูพลอยจะบอกแบบนี้ว่าง่าย ๆเลยค่ะ คุณจะต้องรู้ว่าเครื่องกรองน้ำของคุณเนี่ยทำอะไรได้บ้าง แล้วทำไมล่ะ ลูกค้าจะต้องซื้อเครื่องกรองน้ำของคุณแน่นอนเขาก็ต้องอยากดื่มน้ำที่สะอาดถูกปะคุณก็สามารถทำคอนเทนต์มาเป็นย่อยๆ ได้แยกย่อยได้ เช่น เครื่องกรองน้ำของคุณเนี่ยสามารถขจัดสิ่งปนเปื้อนได้อ่ะ1และ2เครื่องกรองน้ำของคุณสามารถกำจัดโลหะหนักได้ได้ไปอีก 3 ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และที่สำคัญมีขนาดเล็ก แล้วก็วางตรงไหนก็สะดวก เห็นไหมคะ คอนเทนต์หลากหลายอย่างอ่ะมันก็สามารถตีโจทย์ลูกค้าได้และอย่างน้อยค่ะ เขาก็ได้รับรู้แล้วว่าโอ้โห ซื้อเครื่องกรองน้ำของคุณอ่ะเขาก็จะได้เครื่องกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพและที่สำคัญได้ดื่มน้ำสะอาดทุกๆวันด้วย มั่นใจไปหนึ่งเปลาะขายได้ไหมคะ ขายได้ นี่แหละคือสิ่งสำคัญดังนั้นแล้วลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากลองเรียนรู้แล้วลงมือทำค่ะ